ก็สวัสดีนะครับอยู่ในการ Delta Review การรีวิว Dimension Police นะครับผม deck ไดยูชะครับผมจะเป็นยังไงมาดูนะครับ
ไปเลยกับน้องลาฟ
ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยว่างกันจริงๆฮะและก็เลยคลิปมาค่อนข้างช้าช้ามาก
นะครับผมเรียนเยอะ
ๆ ครับผม
ขี้เกียจอะ
ครับ เอาที่เกิดสิวนะครับผมใบแรกครับผมตัวเริ่มครับ หุ่นยนต์ต่ำมิติโกยูชะครับผมไล่ทับได้จั่ว easy แล้วก็จะเป็นคี8นะครับผม ดอเป็นดอ PG นะครับ เพื่อการเล่นที่ค่อนข้างง่าย
เย่
แล้วก็ฮิว4ครับผม
ศูนย์ก็ประมาณนี้
ใครอยากจะใส่เป็นดอ6ก็ได้นะผมไม่ว่ากัน
ก็นะครับ นี่ก็คือเป็น
ครับ
trigger ใหม่หมด ตัวเริ่มก็เป็นตัวเริ่มใหม่ด้วยเลย
ครับผมช่วงนี้เวลาค่อนข้างยุ่งก็เลยทำคลิปได้ช้า
มากมาย
อาจจะอาทิตย์ละคลิปถึง2คลิปนะผม
ครับ
ครับ ต่อมาที่เกรด1นะครับผมก็จะเป็นทิ้งสไตล์ครับผม3ใบ แล้วก็หุ่นยนต์ต่างมิติไดแลนเดอร์ครับผม ที่ skill บอกว่าถ้ามันมี power 30,000ครับผม
แต่มันจะ
เดี๋ยวนะ แล้วก็คู่แข่งห้าม intercept
ว้าว
เก่ง ใส่มาทิ้งซี่3ใบ เออ หยิบไม่ครบ ต่อไปครับผม หุ่นยนต์ต่างมิติไดมารีน skill คือเมื่อลงสนาม soul blast 1เลือก van 1ใบได้เทค เมื่อโจมตีขอการ์ดพร้อมกัน2ใบครับผม หรือมากกว่า การ์ดใบเดียวอย่างเช่น PG หมดสิทธิ์ ใส่เพียง2ใบครับผมเพราะว่าโอกาสใช้ค่อนข้างน้อย
ต่อไป
Commander รอเร็วครับผม
รอเร็ว
skill ก็คือ Active rear guard once per turn counter blast 1 rest rear guard 4ตัว เลือก unit ของคุณ1ใบ เพิ่ม power เป็น2เท่าแล้วก็ critical บวก1ครับผม ใครอยากใส่รอเร็วใบเก่าก็ได้นะผม ไม่ว่ากัน ต่อไปก็จะเป็นแมงสาบครับผมไดเบฟ skill ก็คือ Active Vanguard rear guard once per turn soul blast 1เลือก van 1ใบบวก power 5,000 skill ต่อมาคือ เมื่อ vanguard ของคุณตีฮิตสำเร็จ เอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อ vanguard ของคุณโจมตี hit vanguard สำเร็จ เอาไปนี้ยัด soul แล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบ ตัวเปิดเติม soul นั่นแหละ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนับยังไม่ได้นับนี่หว่า
ก็จะเป็น
เดี๋ยวนะ4 1 4 2 8 8 9 10 11 12 12ใส่ทั้งสิ้น15ใบครับผม
คือตอนจัดก็ไม่ได้รับอะ
ใช่
นะครับ ต่อไปที่เกตสอง
เกรด2ก็จะเป็น Dry Dragon 4ใบครับผม skill ของ Dry Dragon ก็คือ Active Vanguard Rear Guard Once per turn Soul Blast 1 Vanguard บวก power 5,000 skill ต่อมาคือถ้า Vanguard มี power 35,000 เป็น skill con นะครับผม unit นี้บวก power อีก10,000 van ได้ปะวะ เออ unit นี้บวก power 10,000ก็คือตี20,000นั่นแหละ ใบต่อมาผมใบช่วยคืนคอร์สครับผมถ้า van power ถึง ถ้ามันเป็นเกรด3หรือมากกว่า เอามาคืนคอร์สให้ เติม soul ด้วย แล้วก็ ตัวเก็บเกรด3ครับผม แล้วก็มีเทคตีฮิตจั่ว จิ้ม van นะ ใส่มาทั้งสิ้น11เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้มันต้อง14สิ ไม่ใช่10 ไม่ใช่ 15 10เกรด1
ใส่มาทั้งเส้น
14เกรด2 11เกรด3ครับผมก็จะเป็นไดยูชะ4แล้วก็เกรดไดยูชะ4นะครับผม
ครับ
skill ของไดยูชะก็คือถ้ามี power ถึง 35,000 มากกว่า skill con นะผม critical บวก1 skill ต่อมาคือ active vanguard once per turn rest rear guard กี่ใบก็ได้ต่อจำนวน rear guard ที่ rest นะผม power บวก10,000จนจบ turn
ว้าว
skill ของเกรดไดยูชะก็คือ เมื่อลงสนามถ้า เอ้ยเมื่อลงสนามครับผม unit 3ใบแถวหน้าบวก power 10,000จนจบ turn skill ต่อมาคือ auto จากบนมือครับผม เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard โจมตี และ vanguard มี power 45,000 หรือมากกว่า และไม่มีการ ride ใน turn นี้ skill คือ counter blast 1 ride ใบนี้ในสภาพ stand แล้วก็ บวก10,000ก็คือได้ gift เพิ่มอีกหนึ่งใบนั่นแหละ
ก็คือได้รอบเพิ่มด้วยเลย
ใช่ van ได้รอบเพิ่ม
แรงด้วย
ก็คือขอ PG นั่นแหละ
G Unit
อ่ะ ขอเปิดอย่างนี้แล้วกัน แกนหลอบใบนี้สี่ใบเอามาหงายตัวเอง แล้วก็เอามาทำไดเพิ่ม แกนหลอบตัวนี้เอามาขู่ตอนต้นเกมครับผม ใบนี้เอาไว้ปิด late game ดัตเอาไว้ปิด late game ใบนี้เอาไว้เป็นตัวเปิดต้นเกม แล้วก็ใบนี้ใส่มาทำไมก็ไม่รู้
นะครับลีโด
ใครอยากใส่เป็นซีบีก็ใส่ก็ได้
ครับผม
ไอพวกกีนี่เราจะไม่ไล่ skill นะผม เพราะว่าบางใบเราเคยพูดไปแล้ว
เราแนะนำว่าถ้าใครอยากรู้รายละเอียดและวิธีการเล่นจีนพวกนี้ให้กลับไปดูคลิปเก่าที่เราเคยสอนเป็น Dimension police นะฮะอันนั้นเป็นสายแกลลอบ
เออ อ่ะ ส่วนจีการ์ดผมใส่เป็นเอ็กคาลิบูสองใบ
นะครับ
แล้วก็จีการ์ดไอใบนี้เพื่อบวกพาวเอ้ยบวกคิวตาม rear ในสนามแล้วก็เอามาคืน cost ถ้ามี power ถึง
มา
แล้วก็ใบนี้เอาการ์ดจาก soul ที่ไม่ได้ใช้เอามากาดเฉยๆ
ครับ
แล้วก็ใบนี้เอามาลดพลังเล่น เพื่อสมมติใครอยากใส่เป็นไอสายซิลครับผม
เอ
สายซิลที่บอกว่าถอด soul สองลดพลัง10,000อะไรเงี้ย
ครับ
ใส่คู่ไอ้นี่ก็เล่นได้อยู่ ครับผม ต่อไปก็จะเป็นแป๊บหนึ่งนะ
ฟอร์ด
กิฟฟอร์ดนะผม ใส่กี่ใบก็ได้แล้วแต่คุณแต่ผมใส่8
เพราะว่า
ฮะ van มีสองตัว เอ้ย van มีแปดเกรดสามมีแปดใบ เอ้ยไม่แปดตัว ไม่แปดเจ็ดเออมีแค่นั้นแหละ
เราก็จะทำการเปลี่ยน art กันในคลิปนี้เลยนะครับผมนะเพราะว่าจะ
ใส่เพิ่มก็ได้มั้ง
ไม่เอาเปลี่ยน art ไปเลยจริงนี่นะครับผมนะก็เป็น art สวยหนึ่งอันด้วยอะ
<laughs> ถ้าดูในไลฟ์ตอนนั้นก็คือเรายังไม่ได้ใบนี้มา เพราะว่า
เริ่มหยิบ
<laughs> ใช่
นะครับผม
<laughs> ก็ จะมีประมาณนี้
อันนี้คือเราใส่8เพราะว่าเหตุผลก็ที่พูดไป
ไม่แปดเจ็ด
เป็น7อ่ะ
เออเพราะยัง
เพราะว่ามันไลฟ์2รอบ
ไม่มันยังไงก็ใช้ไม่ถึงอยู่แล้ว ปกติใช้สูงสุดก็แค่สามใบ สองใบสามใบโดยประมาณ
เดี๋ยวเอาเผื่อไว้ก่อน
โอเค ต่อไปที่ combo การเล่นนะผม
นะครับ
โอเค เราจะเริ่มเลยเนาะ
เปิดที่เกรด0มาปุ๊บแล้วก็
ride เกรดหนึ่ง
แนะนำว่าต้องเป็น
ไดเบฟแน่นอน เพราะไดเบฟเราใส่มาเยอะมาก ไม่ก็ทิ้ง stride สองตัว แล้วแต่เล่น
แต่ไอตัวไดมารีน
ไดมารีนเก็บไว้ แล้วก็ไดใบนี้ ถ้าไม่จำเป็นต้อง ride ก็เก็บไว้ เพราะว่าเอาไว้เล่นตอน late game
รอเร็วอ่ะ
รอเร็วครับ late game เหมือนกันครับ เกรด2ครับผมแนะนำให้ ride เป็นไดดราก้อนไปเลยครับ เพราะว่าไดดราก้อนนั้นยืนหนามาก ยืนหมื่น
เราควรไล่เลยค่ะ
โดยที่เกรด แป๊บนึงโดยที่เกรด2เนี่ยเราจะมีตัวยืน9,000อย่างน้อยสองอย่างน้อยแน่ๆเนี่ยเยอะ
คือเราไล่ลงมาได้เลย
อยากลงก็ได้แหละ แต่ถ้าเป็นผมอะผมจะไม่ลงเพราะผมจะประหยัดมือแล้วเล่นตอนเกรด3
โอเคแล้วตีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แล้วตีประมาณนี้ เกรด3ที่ ride มาจะเป็นไดยูชะ
ต้องเป็น
กิฟถ้าจะให้ van ไปเลยเพราะ van จะได้แรงๆ
นะครับ
แล้วสมมุติเราจะ special board อย่างเงี้ย
เราก็สเปรย์ด้วย
ไดดากอนหนึ่งใบอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ไอ้นี่ก็ได้อีกหนึ่งใบ ส่วนไอ้ไดเจสเนี่ยเอาไว้เก็บตอนเกรด3เราตก drop ไปประมาณสักใบสองใบอะไรเงี้ย
ก็ค่อยเล่นตัวนั้น
ใช่ แล้วก็เกรดหนึ่งที่แนะนำให้ลงก็จะเป็นไดมารีหนึ่งใบ แล้วก็ ใบนี้หนึ่งใบครับผม จากนั้นกดเทคของไอ้นี่ไปเลย
อีกข้างหนึ่งไม่จำเป็นต้องลงก็ได้อะ
เล่นอย่างนี้ก็ได้เล่นอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ
ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็กด text tap ไอ้นี่ไปก็ได้ แล้วก็บวกอีก10,000เป็น33,000ใช้เทคไอ้นี่เป็น38,000ไปหนึ่งนะ23 33 38เออถูกละ ก็จะเป็นสองคี
แล้วก็เอาอะไรเปิดก่อนนะ
สัก แนะนำถ้าผมแนะนำใช่ไหม
ครับ
ไม่เลียข้างหนึ่งเปิดก่อนก็ van เปิดไปเลย
เราจะลองกด
เพราะว่า แรงน้อยเราก็ต้องรีด PG แต่ถ้าเป็นต้นเกมเนี่ย น่าจะรีดไม่ได้เพราะว่า dam เขาค่อนข้างน้อย
ครับ
ประมาณนี้ครับผม ส่วน G Unit ที่แนะนำเป็น stride เปิดก็จะเป็นX Tiger X Tiger หงาย X Gallop เพราะว่า X Gallop เนี่ยมันมีเทคก็บอกว่าต่อ
ต่อตัวมันที่ไง
ที่หงายหน้าหนึ่งใบบวก4,000ถ้ามี power ถึง40,000ได้บวกหนึ่ง
นี่ครับ
เพราะว่า deck นี้ก็ต้องการมือมากๆ ก็เลยต้องเล่นอย่างนี้ไป แล้วถ้าเกิดสมมติจบ turn คุณอะไรเงี้ย ถ้าเกิดคุณสามารถปา G guard ได้ผมก็แนะนำให้ปาครับผม ปาอะไรไปก็ได้แล้วแต่คุณอะ
เพิ่มเจนเบรก
ใช่ เพิ่ม gen break เพื่อไปเล่นคู่กับไอ้ X Gallop
ครับ
ครับผมประมาณนี้
แล้วถ้ามาถึง late game ที่ของเราเริ่ม full ตอนไม่ stride ครับ
ไม่ stride อะครับถ้า
เอาแบบไม่ stride ก่อน
ไม่ stride ถ้าเกิดสมมติคุณมีใบนี้ แล้วคุณไม่อยาก stride เก็บไว้ก่อนเลย แล้วก็ call rear ไปสักตัวอะไรมานี้
ให้ด้านหลังมันฟูๆหน่อย เป็น
ใบนี้ ถ้าผมแนะนำนะ trap สองใบนี้ทิ้งไปเลย ก็จะเป็น23,000 43,000 43,000ครับผม โดยประมาณ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณหาไดดาก็ลงมาใหม่ได้ก็ได้ ก็จะเป็น48,000คอสไอ้นี่ก็จะทำงานเป็น45,000มากกว่า เมื่อตีก็นั่นได้
ไหลใหม่
ก็เอาไอ้นี่ตีไปเลย
ปึ๊บ
48,000 ตี
ถ้าเป็น late game ก็น่าจะได้ PG สักใบ
ใช่แล้วก็ใช้เทคลงมาปุ๊บ ลงเสร็จ force ปุ๊บ แถวหน้าบวก10,000ตัวมันบวก10,000บวกก็คือ van อย่างน้อยจะบวก20,000จาก skill ของใบนี้แล้วก็บวกจาก gift อีก20,000ก็เป็น40,000ก็จะเป็น53,000
แนะนำว่ากิฟลงแต่ van เลยครับ
แนะนำครับลงแค่ van ครับ deck นี้แนะนำลงแค่ van อย่างเดียว
ครับ
ครับผมโดยประมาณนะผมประมาณนี้เลย
แล้วถ้าเป็นสไตล์ late game
Stride late game จะมีอยู่2ตัวก็จะเป็น Ultimate Dai King กับ Stark ครับผม Ultimate Dai King เนี่ย คือคุณต้องมีบอร์ดอย่างน้อย5ใบเพื่อกด power มาแรงๆแล้วก็คิหนาๆครับผมส่วน
เน้นประสิทธิภาพ
ใบนี้ก็คือเผื่อคุณมีหน้าเหมือน van แล้วคุณคิดว่าตี3ครั้งคุณปิดเกมไปได้ก็ลงใบนี้ไปเลย
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับ
นี่คือ combo คร่าวๆของ deck นี้นะครับ กับ decklist ของเรา
ใช่
เย่
เย่
เป็นการสอนที่รวดเร็วมาก
ครับผมก็หลังจากที่ไม่ได้ทำมาประมาณ2อาทิตย์หรือมากกว่านั้น
ครับ ก็คือคลิปเราค่อนข้างมาช้าก็ขออภัยจริงๆนะครับผมไม่ค่อยว่านะครับ น้องยีราฟมาสวัสดีครับ
ใคร ใครอยากเจอผมก็ไปเจอได้ใน Discord นะครับ
นะครับ ตอนนี้ก็คือที่ไม่ได้ลงคลิป แต่ว่าตอนกลางคืนคือมันว่างก็จะไปลงใน Discord
ครับผม Discord
ก็อาจจะเจอ
KK Remote Fight ครับผมสมมุติใครจำผมได้ก็ลองทักดูนะครับเสียงประมาณนี้แหละ
นะครับก็ถ้าใครก็จำ playmat เก่านะ ที่ไม่ใช่ playmat นี้ แล้วก็ทำเสียงได้ เห็น decklist แล้วคุ้นเคย ทักทายได้ ขอสู้ด้วยได้
ครับ ครับผมไม่ว่ากันครับ
นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีอะไรจะพูดไหมครับตอนนี้
ยังไม่มีครับก็
ยังไม่มีอะไรประกาศ
เดี๋ยวจะมี 59 บาทใหม่มาผมไม่ได้ไออัพลงเพจนะแต่ว่าผมไปเจอมาก็จะเป็นแกนบู
ว้าว
ซึ่งน่าจะได้ทำครับผม
ครับผมซื้อ มีอีกอันไหม
แล้วก็บัดดี้ไฟครับผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะซื้อของมาทำรีวิวไหมอย่างเช่นร้อนอะไรเงี้ย
Lost World
ไม่ก็ ไอตอนอะไรวะ EB มาเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยน location ในการถ่าย
นะครับ อาจจะมีเสียงอยู่แค่คนเดียว
<laughs> ใช่ หรือไม่ผมอาจจะเปิดอีกอันนึงคอเครื่องมาอะไรเงี้ยให้คุยด้วยกันอะไรเงี้ย
โอ้ได้ครับผมนะ ก็คือตอนนี้ก็ เราคือตอนนี้เรียนเยอะ แล้วก็คือเพิ่งเข้ามหาลัยด้วยเนาะสำหรับพิธีกรเรา ทำให้การถ่ายทำเราจะอาจจะยากลำบากขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ งั้นก็โอเคก็จบแล้วครับคลิปนี้กับการรีวิวชุด Vanguard ไม่ชุดครับ deck ครับผม Vanguard Dimension Police สาย หุ่นยนต์ต่างมิติ
มันไม่ใช่หุ่นยนต์ต่อมิติ <laughs> มันคือแกนลอบผสมไดยูชะ
สายไดยูชะอะแกเนาะ
ไดยูแกนลอบครับผม
ไดยูหลอบแล้วกันนี่ แล้วชอบไหมเอ่ย
เพราะว่า ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดคุณไม่เคยอยากจับเป็นหุ่นยนต์ต่างมิติเนาะ เปลี่ยนจิวเดี๋ยวจะตามสบายเลย
ให้เป็นหุ่นยนต์ตามมิติให้หมดเลย
ใช่แล้วก็ตัวเล่นเป็นหุ่นยนต์ต่างมิติให้หมด
นะครับผมนะ
ครับผม
ชอบไหมเอ่ยชอบเลยแชร์ subscribe ไม่ชอบ dislike DELTA Review มี Fanpage นะครับขึ้นมานะครับไปกดติดตามกันได้ แล้วก็จะมีช่องทางการติดต่อก็คือจะมีอีเมลด้านล่างมีลิงก์ donate นะครับผมนะช่วยสนับสนุนเราได้คลิปลงช้าหน่อยขออภัยจริงๆนะครับผม
ครับ
ก็มีอะไรติติงบอกได้ในคอมเมนต์ถ้าคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ